สวัสดีค่ะ พี่เนตรเทรนเนอร์โตโยต้าเจริญยนต์ชลบุรีสำหรับวันนี้นะคะ จะขอพาคุณลูกค้านะคะ ไปชมในส่วนของรถที่เปิดตัวมาใหม่นะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ แล้วก็รถรุ่นนั้นนะคะ ก็คือรถ Toyota Innova Zenix นะคะ เป็น Full Model Change นะคะ จะเปลี่ยนแปลงอะไร เปลี่ยนแปลงตรงไหน เดี๋ยวติดตามกับพี่เนตรไปเลยนะคะ
All New Toyota Zenix เรียบหรู ทรงพลัง ดีไซน์ใหม่ แบบผสานความสมาร์ท หรูหรา และเพิ่มความแข็งแกร่งทรงพลัง ผ่านการออกแบบอย่างลงตัว ใหม่ด้วยเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร เจเนอเรชันที่ ห้า ให้กำลังมากขึ้นกว่าเดิม ระบบเกียร์เปลี่ยนใหม่ จากรุ่นเดิมอัตโนมัติ หก สปีด เป็น อี ซี วี ที ใหม่ ประหยัดน้ำมันที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ตัวถังใหม่ ใหญ่ขึ้นทุกมิติ พร้อมโครงสร้างรถยนต์ใหม่แบบ ที เอ็น จี เอ ช่วยเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น เกาะถนนทรงตัวดี ควบคุมง่าย ทัศนวิสัยกว้างขึ้น ขับสนุกปลอดภัยมากกว่าเดิม
Toyota Innova Zenix มี สอง เกรดรุ่น สองจุดศูนย์ Hybrid Smart และ สองจุดศูนย์ Hybrid Premium และนี่คือ Toyota Innova Zenix รุ่น Premium
ภายนอกดีไซน์ใหม่ กระจังหน้ารูปหกเหลี่ยมขนาดใหญ่สีดำเชื่อมเข้ากับโคมไฟหน้าทั้งสองข้าง ล้อมรอบด้วยกรอบที่เป็นโลหะสีโครเมียมหรูหรา สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ออกแบบมาให้ไฟเลี้ยวที่ยังคงเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light แยกให้อยู่ในตำแหน่งของกันชนหน้า เพิ่มภาพลักษณ์ที่โดดเด่นให้กับตัวรถ ไฟหน้า ไฟหน้ามาพร้อมกับ ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟปรับสูงต่ำที่มีสวิตช์และ Follow Me Home ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ มาพร้อมกับเรดาร์ที่มีในส่วนของระบบ Toyota Safety Sense กล้องมองรอบคัน พี วี เอ็ม Panoramic View Monitor ด้านหน้าจะมาพร้อมกับ Corner Sensor และ Front Sensor ถึง สี่ ตำแหน่ง ล้ออลอยขนาด สิบแปด นิ้ว หน้ายาง สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด รถ Toyota Innova Zenix รุ่นใหม่นี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของขับเคลื่อนล้อหน้า แล้วก็จะมีระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ มีการเปลี่ยนในส่วนของระบบกันสะเทือน กันสะเทือนหน้าจะเป็น MacPherson Strut แล้วก็ด้านหลังจะเป็น Torsion Beam Innova Zenix มาพร้อม แพลตฟอร์มใหม่ โดยจะเปลี่ยนโครงสร้างจาก Body on Frame มาเป็น Monocoque ทำให้ Innova ใหม่มีความนุ่มนวลมากกว่า และใช้ระบบบังคับเลี้ยวเป็นแบบพวงมาลัย Power ไฟฟ้า อี พี เอส ทำให้การบังคับเลี้ยวของ Innova ใหม่ สามารถตอบสนองได้ดีทุกย่านความเร็ว พร้อมกับเทคโนโลยีการออกแบบยานยนต์ที่ เอ็น จี เอ Toyota New Global Architecture การออกแบบยานยนต์เพื่อประสิทธิภาพในการทรงตัวและเกาะถนนได้อย่างดีเยี่ยม ช่วงล่างใหม่ทั้งหมด โดยด้านหน้าจะเปลี่ยนจาก Double Wishbone มาเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเปลี่ยนจากคานแข็ง Four Link มาเป็นแบบ Torsion Beam ช่วยให้ช่วงล่างด้านหลังมีการยืดหยุ่นตัวได้ดียิ่งขึ้น
กระจกบังลมหน้าเป็นแบบ Acoustic Glass ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอก กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยว ปรับพับเก็บด้วยไฟฟ้า และยังพับเก็บอัตโนมัติ ระบบ Welcome Lamp ไฟส่องสว่างลงพื้น แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของ พี วี เอ็ม นะคะ ที่บอกว่าเป็นกล้องมองรอบคันก็จะมีอยู่ตรงกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวาด้วยนะคะก็จะมีระบบความปลอดภัยมาให้ บี เอส เอ็ม นะคะ แล้วก็ อาร์ ซี ที เอ อยู่ในตำแหน่งนี้ ถังน้ำมันจุได้ ห้าสิบสอง ลิตร เติมน้ำมันเบนซินได้สูงสุดที่แก๊สโซฮอล์ อี สิบ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลาม สปอยเลอร์หลัง พร้อมไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี ไล่ฝ้าหลัง ที่ปัดน้ำฝนหลัง คิ้วโครเมียม ยาวตลอด ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี
อีกตำแหน่งของ พี วี เอ็ม ก็คือ Back Camera
มาพร้อมกับ Corner Sensor Back Sensor ด้านท้ายอีก สี่ ตำแหน่ง และมีไฟตัดหมอกหลัง ฝาท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า พร้อมกับกันหนีบ สามารถตั้งค่าในเรื่องของความสูงได้นะคะ ตามที่ต้องการเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Quick Activate ในส่วนของเบาะแถวที่สามนะคะ สามารถนั่งได้สองคนนะคะ ถึงสามคน แต่ถ้าหากว่ามีคนที่สามนะคะ เราต้องการที่จะมีหมอนรองศีรษะนะคะ เราก็หยิบมาจากตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็มาใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่มีผู้โดยสารที่จะนั่งตรงกลางนะคะ เราก็เก็บเอาไปไว้ที่เดิมนะคะ ตรงนี้จะมีรูอยู่นะคะ เราก็เก็บเข้าไปได้เลย เพื่อไม่ให้บดบังในส่วนของทัศนวิสัยสำหรับคนที่จะขับ ในส่วนของพื้นที่ห้องสัมภาระท้ายรถนะคะ จะสังเกตว่าในส่วนนี้นะคะ สามารถที่จะวางของได้อย่างเช่นพวกรองเท้านะคะ ที่จะต้องการที่จะเก็บกลิ่นนะคะ แล้วก็เรามาดูนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะวางกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ระบบ Smart Entry นะคะ เป็นระบบที่สามารถเปิดประตูรถได้ง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปกดจากปุ่มรีโมทเพียงแค่พก Smart Key มานะคะ มือนะคะคล้องไปตรงเบ้ามือจับนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงปิ๊บๆสองทีนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดประตูรถได้อย่างง่ายดาย เดี๋ยวพี่เนตรนะคะจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปชมในส่วนของดีไซน์ภายในใหม่นะคะ ว่าใหม่ยังไงนะคะ ตามพี่เนตรไปดูเลยนะคะ แผงประตูข้างเป็นสี two-tone สี Dark Chestnut ตัดสีดำ ในส่วนของกระจกหน้าต่างไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติ พร้อมแจมทั้ง สี่ บาน ระบบ Center Lock มาพร้อม Speed Auto Lock เบาะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ two-tone นะคะ แล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยปรับด้วยไฟฟ้าถึง แปด ทิศทางนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็น power ไฟฟ้า อี พี เอส นะคะ แล้วก็หุ้มหนังนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยแถบสีเงินเมทัลลิก มาพร้อมกับ multifunction บนพวงมาลัยนะคะ
ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift
มาตรวัดเรืองแสงมาพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว
มีระบบแจ้งเตือนลมยาง ที พี เอ็ม เอส
แผงคอนโซลหน้า ตกแต่งเป็นแบบ two-tone เหมือนกันนะคะ จะมีบุนุ่มแล้วก็เดินด้วยด้ายตะเข็บสีน้ำตาล แล้วก็มาพร้อมกับแถบสีเงินเมทัลลิก บริเวณกรอบช่องแอร์ก็จะตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิก แล้วก็ถัดลงมานะคะ เราจะเห็นมีที่วางแก้วน้ำนะคะ สามารถที่จะดึงออกมาแล้วก็เก็บได้นะคะ เวลาที่เราไม่ใช้ นะคะ ที่วาง ของได้กระจุกกระจิกนะคะ มี power outlet สิบสอง โวลต์ ตรงนี้เสียบได้ หนึ่ง อันนะคะ ที่วางเอกสารนะคะ สามารถที่จะวางเอกสารได้ ไฟอ่านแผนที่นะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีในส่วนของหลังคานะคะ เป็นพาโนรามิกสามารถที่จะเปิดได้ นะคะ ได้ยาวเลย แบบนี้ กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ Easy Mirror เครื่องเสียงหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายเชื่อมต่อด้วยบลูทูธและ Android Auto ที่ต้องใช้สายเสียบในการเชื่อม ลำโพงให้มาถึง หก ลำโพง และมาพร้อมกับระบบ T-Connect
ดูซีรีส์เพลิน แอปเขาก็เตือน หมดห่วงทุกรอบเช็คระยะ ลิงก์นัดกับ Calendar เปิดเช็คได้เองตลอด
ระบบ Push Start
แอร์เป็นแอร์ออโต้สามารถปรับอุณหภูมิได้ สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา เกียร์ เป็นเกียร์ อี ซี วี ที เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮ
สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่ อี วี Mode Eco Mode Power Normal
ช่องเสียบ ยู เอส บี ให้มาถึง สี่ ตำแหน่งนะคะ ในส่วนของด้านหน้า สอง นะคะ จะเป็น Type C หนึ่ง นะคะ Type A หนึ่ง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น Type C ให้อีก สอง นะคะ จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็จะมีกล่องเก็บของ ให้มาด้วย ในส่วนของเบาะนะคะ อย่างที่พี่เนตรบอกไปว่าเป็นเบาะหนังนะคะ กึ่งหนังสังเคราะห์แล้วก็จะเป็นสีทูโทน อันนี้นะคะ ก็จะโอบกระชับกับสรีระของพี่เนตรด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ ซึ่งในรถ Innova Zenix นี้นะคะ ก็จะมีให้ถึง สาม แถวด้วยกันนะคะ สามารถนั่งได้ที่นั่งก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ในส่วนของเบาะแถวที่สองนะคะ คู่นี้ก็จะมีที่นั่งเป็นแบบ captain seat อย่างนี้นะคะ แล้วเวลาที่เราต้องการที่จะเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงนี้นะคะ ก็จะมีรางให้เลื่อนแบบธรรมดาอย่างนี้นะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ส่วนพนักพิงนี้นะคะ ถ้าต้องการปรับเอนก็จะปรับเอนด้วยไฟฟ้า ซึ่งมีอยู่ในรุ่นพรีเมียมนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น smart เนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่ใช่ไฟฟ้านะ จะเป็นแบบธรรมดานะคะ เราเราก็จะมาดูนะคะ ในส่วนของเอ่อเบาะรองน่องตรงนี้นะคะ ก็จะปรับด้วยไฟฟ้า อันนี้นะคะ เวลาที่ผู้โดยสารนะคะ นั่งมาไม่เมื่อยก็รองน่องด้วยไฟฟ้านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะพับกลางอเนกประสงค์ให้นะคะ จะวางในส่วนของแก้วหรือว่ามือถือตรงนี้ก็สามารถวางได้เลย ค่ะ พี่เนตรก็ขึ้นมานั่งในส่วนของเบาะแถวที่สามแล้วนะคะ ซึ่งสามารถนั่งได้สองที่นั่งหรือสามที่นั่งอย่างที่พี่เนตรบอกไปนะคะ เอ่อ เอาในส่วนของหมอนรองศีรษะมาวางให้อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ทีนี้ในตำแหน่งที่พี่เนตรนั่งอยู่เนี่ยถ้าหากว่าเรานะคะเลื่อนเบาะแถวกลางมานะคะ เอาแบบที่เรียกว่าเอ่อเอื้อเฟื้อต่อกันนะคะ พี่เนตรก็ว่านั่งได้นะคะ อันนี้ก็เกือบสุดแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะขยับขยับตัวได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะแถวที่สามนี้นะคะ หากว่าเราเดินทางไกลๆนะคะ แล้วเราต้องการที่จะปรับเอนนะคะ ปรับเอนนอนเราก็ปรับเอนได้อีกระดับหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สามารถพักผ่อนได้นะคะ เราสังเกตในรถ Innova Zenix รุ่นนี้นะคะ นอกจากว่าจะมีสามแถวอย่างที่บอกไปนะคะ เราไปดูว่าจะมีแอร์ แอร์มาให้นะคะ แอร์หลังเนี่ยมาให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเห็นไหมคะ เราจะมี Ambient Light ไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารมาให้อีกด้วยนะคะ จะเป็นโทนออกสีฟ้า
สวิตช์ควบคุมแอร์ด้านหลังแบบดิจิตอล สมรรถนะการขับขี่ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของรถยนต์ นั่นคือการเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ดีเซลมาเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่เคยใช้ใน Lexus มาพัฒนาต่อยอดให้ใช้กับ Innova ใหม่ โดยทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้ารวมกันแล้วจะให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า ทำงานควบคู่กับเกียร์ อี ซี วี ที ใหม่ ให้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Innova ใหม่ ได้นำเอาระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดคือ ที เอส เอส สาม มาใช้ โดยมีเรดาร์และกล้องทำงานคู่กัน ช่วยให้ระยะการทำงานของระบบ ที เอส เอส สาม ทำงานได้กว้างขึ้น สามารถตรวจจับได้ทั้งรถจักรยานยนต์ รถยนต์ และคนเดินข้ามถนนได้อีกด้วย จึงทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ดังนั้น ที เอส เอส สาม ประกอบไปด้วย ระบบความปลอดภัยก่อนการชน พร้อมตรวจจับคนเดินเท้าและคนขี่จักรยาน Pre-Collision System ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วงกลับอัตโนมัติ แอล ดี เอ ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ พร้อมช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนและช่วยลดความเร็วขณะเข้าโค้ง ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ เอ เอช บี Auto High Beam ระบบความปลอดภัย ระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกขณะเหยียบเบรก อี บี ดี กระจายแรงเบรก บี เอ เสริมแรงเบรก เบรกได้ระยะที่สั้นขึ้น วี เอส ซี ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง พี อาร์ ซี ป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวหรือเร่งแซง เอช เอ ซี ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และ Airbag มีมาให้ถึง หก ตำแหน่ง Toyota Innova Zenix รุ่นพรีเมียม ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จำหน่ายทั้งหมด สี่ สี ได้แก่ Silver Metallic Attitude Black Mica Platinum White Pearl เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท และสีใหม่ Dark Steel Mica
ค่ะ เดี๋ยวพี่เนตรก็จะมาสรุปในส่วนของจุดขาย Innova Zenix นะคะ รุ่น Full Model Change ให้นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ มีความนุ่มนวลของช่วงล่างนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนแพลตฟอร์มใหม่นะคะ จึงเหมาะกับการเดินทางแบบครอบครัวนะคะ แล้วก็ข้อที่สองนะคะ ก็จะมีในเรื่องของมีความประหยัดนะคะ แล้วก็แรงกว่าเดิม เพราะว่าเราใช้เครื่องยนต์ใหม่นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ระบบไฮบริด ข้อที่สามนะคะ จะมีระบบความปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราใช้ในส่วนของ Toyota Safety Sense เป็นถึง Gen สาม แล้วนะคะ และข้อที่สี่นะคะ จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็อุปกรณ์ครบครันให้เลยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง อย่างเช่นนะคะ เบาะรองน่องปรับด้วยไฟฟ้านะคะ หลังคานะคะ พาโนรามิกนะคะ กล้อง พี วี เอ็ม นะคะ กล้องมองรอบคันนะคะ แล้วก็แอร์อัตโนมัตินะคะ ที่มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวรถ New Toyota Innova Zenix นะคะ เป็นไงบ้างคะ คุณลูกค้าถ้าถูกใจนะคะ ก็มาเยี่ยมชมกันได้นะคะ ที่ Toyota เจริญยนต์ชลบุรีนะคะสำหรับที่พี่เนตรอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสำนักงานใหญ่บางแสนนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับจตุจักรชลบุรีนะคะ แล้วก็จะมีสาขาศรีราชานะคะ จะอยู่เลยตึกคอมศรีราชาไปนิดนึงนะคะ แล้วก็สาขานาจอมเทียนนะคะ ก็จะอยู่เลยตึกน้ำสี่ภาคไปนะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ ที่ปรึกษาของพี่เนตรนะคะ พร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้ข้อมูลจากคุณลูกค้าได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ หรือจะโทรที่เบอร์ call center ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อทำการนัดหมาย ศูนย์ สาม แปด นะคะ สาม แปด แปด เก้า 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 กดสองนะคะ ฝ่ายขายนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ช่วยกรุณานะคะ เขียนคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ใส่ในเรื่องของ Subscribe นะคะ สั่นกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่เนตรด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใน อี พี หน้านะคะ วันนี้นะคะ พี่เนตรก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย